พี่เป็นเบาหวานมาประมาณ 10 ปีค่ะ กินยาประจำบ้าง แอบหยุดยาเองบ้าง พี่ตรวจพบว่าพี่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ พี่ก็กลัวจะเป็นอัมพาตมากเลย ตั้งแต่นั้นมาพี่ก็เริ่มหันมาดูแลตัวเองค่ะ กินยาแผนปัจจุบัน อาหารเสริม ยาสมุนไพร แต่ว่าระดับน้ำตาลในเลือดก็ไม่ลดลงเลยค่ะ บังเอิญมีเพื่อนมาแนะนำกิจกรรมของGLUCERNAพี่จึงสนใจและมีความหวัง พอได้มาเข้าร่วมกิจกรรมทำให้พี่เรียนรู้ว่าเรื่องโภชนาการสำคัญมากๆสำหรับผู้เป็นเบาหวาน ตลอด 30 วันที่ร่วมกิจกรรมทำให้พี่ใส่ใจในการเลือกสรรและจัดสัดส่วนปริมาณอาหารให้เหมาะสมในแต่ละมื้อ แล้วตอนนี้พี่ก็ทำได้แล้ว ระดับน้ำตาลในเลือด 200 กว่า วันนี้เหลือ 120 จากในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา พี่จะยึดแนวทางนี้ และมุ่งมั่นที่จะดูแลสุขภาพให้ดีต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ